สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ มีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ส่วนหลายก็ที่อยู่ที่จังหวัด นครพนม สกลนคร ขอนแก่น ชัยภูมิ แล้วก็มหาสารคามนะครับ ทั้งนี้นะครับ เนื่องจาก ลมใต้กับลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมนะครับ ประกอบกับบริเวณดังกล่าวนะครับ มีอากาศร้อนนะครับก็เฮ็ดให้เกิด ฝนฟ้าคะนองนะครับ มี ลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกบางแห่งเกิดขึ้นได้นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่ามื้อนี้ก็ ท้องฟ้าในช่วงนี้ก็ มีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วนนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้นะครับพบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับ ว่าบริเวณจังหวัดชัยภูมินะครับ ขอนแก่นเลยแล้วก็ บึงกาฬ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดสกลนครนะครับ พบกลุ่มฝนตกบริเวณจังหวัดบึงกาฬตอนบนนะครับ รวมถึง เพื่อนบ้านของเรานะครับที่มีฝนกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันนะครับอยู่ที่ประมาณ 36-38 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงกลางคืนอยู่ที่ประมาณ 21-26 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนและก็ระวังอันตรายจาก พายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ลมกระโชกแรง แล้วก็ลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้น เอาไว้นำนะครับ แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้เอาไว้นำนะครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน